ครับซึ่งวันนี้คุณกิติมาก็ทำงานได้อย่างสบายอกสบายใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าทางตำรวจนครบาลสามารถตามจับกลุ่มวัยรุ่นนะครับที่ก่อเหตุปล้นทรัพย์คุณกิติมาได้แล้วสารภาพว่าก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งโดยนำเงินไปเที่ยวเตร่แล้วก็เล่นเกมครับ เยาวชนชายอายุระหว่าง 13-14 ปีรวม 5 คนนะครับฉายาแก๊งว่าอลอนซูถูกตำรวจสืบสวนสน.ห้วยขวางจับกุมที่บ้านพักในซอยหมอเหลงย่านดินแดงพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ 3 คันและอาวุธมีดหลังตระเวนปล้นทรัพย์ประชาชนตามที่เปลี่ยวซึ่งหนึ่งในผู้เสียหายก็คือคุณกิติมา ณ ถลางผู้ประกาศข่าวต่างประเทศโมเดิร์นไนน์ทีวีที่โดนปล้นบริเวณริมถนนวัฒนธรรมของช่วงเช้าวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ โดยผู้ต้องหาสารภาพนะครับว่าตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ครั้งละ 4 คนออกปล้นทรัพย์ในช่วงเช้ามืดไม่ต่ำกว่า 30 ครั้งเลือกเหยื่อหญิงสาวที่เดินอยู่เพียงลำพังในย่านห้วยขวางสุทธิสาและดินแดงทรัพย์สินที่ได้ก็จะนำไปขายเพื่อนำเงินไปเที่ยวเตร่แล้วก็เล่นเกมครับ ด้านคุณกิติมาย้อนเหตุการณ์วันเกิดเหตุนะครับหลังอ่านข่าวเสร็จตอน 7 นาฬิกาและกำลังเดินกลับคอนโดมิเนียมที่อยู่ใกล้กับสถานีระหว่างนั้นมีเสียงวัยรุ่นเรียกจากด้านหลังส่วนอีก2คนครับนั่งบนรถจักรยานยนต์ใช้มีดข่มขู่ด้วยความตกใจจึงมอบทรัพย์สินให้ก็ขอบคุณตำรวจที่ช่วยติดตามจับกุมนะครับพร้อมเตือนผู้ต้องหาให้กลับตัวเป็นคนดีของสังคมครับ
ไปนะคะจากนี้ไปเนี่ยพี่คิดว่าพี่ก็จะ ไม่ได้กล่าวโทษว่าร้ายน้องแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเห็นก็คืออยากจะเห็นน้องทั้งหมดเนี่ยอายุยังน้อยๆรุ่นยิ่งเล็กยิ่งกว่าลูกพี่อีกเนี่ยนะคะให้กลับตัวเป็นคนดีนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้กลับไปเรียนหนังสือไม่รู้ว่าคนนี้เนี่ยเรียนหนังสือหรือเปล่า เดิมเรียนอะไรคะ